ครับเราก็ ทำงานต่อเนื่องนะครับ เพราะลูกค้าต้องการงานด่วน เนาะสำหรับ หนึ่งเก้าศูนย์ คันนี้นะครับ เราก็รื้อตู้แอร์ออกมาทำความสะอาดเนาะ แล้วก็ข้างในรถก็ รื้อมาทำความสะอาดใหม่ด้วยนะครับ เนี่ยฮะสิ่งไหนจำเป็นสิ่งไหนไม่จำเป็นนะครับ รูต่างๆ ที่กลิ่นมันเข้าได้นะครับ ก็ ก็จะมี หลายรูปแบบในการรูเนาะ รูรูสายไฟรู พวกยางพวกนี้จะเสื่อมนะครับ ยางจะเสื่อมก็จะมีรู รูฮีตเตอร์นะครับอันนี้เราจะจะมากุในห้อง ให้มันดูเรียบร้อยนะครับ ตรงไหนกุได้เราก็จะกุให้เนาะเก็บเสียงด้วยอันนี้ตู้แอร์เขาจะอยู่ด้านนอกนะครับ แต่ว่าด้านในนี้จะเป็น อ่าฮีตเตอร์นะครับเนี่ยฮีตเตอร์เข้ามาเนาะ ฮีตเตอร์เข้ามา อ่าโดยประมาณอย่างนี้นะครับ เรารื้อมาแล้วก็ทำความสะอาดได้หมดเนาะทั้งช่องแอร์เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับเก็บทำความสะอาดใหม่ แล้วก็สายไฟอันไหนที่ ที่ไม่ดีก็ ปรับ แต่งนะครับ เข้าไปใหม่ เนาะอันนี้รอยเขาต่อไว้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงไฟลงไฟหลีเดี๋ยวผมก็จะจัดเข้าไปใหม่ นะครับ อืม โดยประมาณอย่างนี้นะครับ เพราะมันมีบางอย่าง ก็โดน หนูกัดหนูแทะนะครับก็มีเนาะที่เราเลือกมาก็จะเห็น นี่ฮะ หนูแทะ นะครับแทะสายไฟ อันนี้ขาดไปสามเส้นนะครับ นี่ นะฮะเพราะว่าบางทีเนาะรถมันจอดอยู่นานเราก็ไม่รู้ว่าหนูมันเข้าไปแล้วก็จะไปเล่นอะไรมั่ง นะครับเราก็เลยต้องถอดออกมาลักษณะนี้ นะครับ สิ่งไหนไม่ใช้สิ่งไหนใช้เดี๋ยวก็จะเก็บรายละเอียดเข้าไปอีกที นะครับ งานตรงนี้ก็เป็นงานช้าแล้วครับไม่ได้งานเร็วแล้วเนาะ เออ ตู้แอร์ เราก็มาล้างทำความสะอาดในช่องแอร์ในตู้แอร์นะครับเนี่ยพวกพวกนี้เขาจะหมดอายุเขาจะร่อนนะครับ โฟมจะร่อนอันนี้ได้ล้างเอาไว้แล้วนะครับ ล้างแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็จะประกอบเข้าไปใหม่นะครับในชิ้นส่วนที่ ช่องแอร์ท่อแอร์ต่างๆเนาะ นะครับ นี่ครับ ตามท่อแอร์ต่างๆนะครับเราก็จะได้ทำความสะอาดได้เนาะ เนี่ยช่องแอร์รูแอร์ นะครับ เพราะว่าหลายงานที่ออกมาเนี่ย ก็ เออเป็นรายละเอียดนะรายละเอียดงานเชิงลึกนะครับ เพราะว่ารถ นานมากแล้วบางคันก็ไม่เคยรื้อเลยเพราะว่าสิ่งสกปรกข้างในก็เราก็จะสูดดมเข้าไป นะครับทั้งในเรื่องกลิ่นด้วย นะ ซึ่งความสะอาดตรงนี้มัน ถ้าไม่รื้อคอนโซลออกมาจะทำไม่ได้นะครับ หนึ่ง สอง สามนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็รื้อออกมานะครับ รื้อออกมา ก็จะได้ทำความสะอาด นะครับ สายไฟ อันไหนจำเป็นอันไหนไม่จำเป็นนะครับก็ มีการเก็บรายละเอียดเข้าไป นะฮะ ซึ่งรายละเอียดงานตรงนี้เนาะถ้าไม่รื้อคอนโซลทั้งหมดออกมาก็ทำไม่ได้นะครับอันนี้จะใส่ตู้ใหญ่ไปนะครับเพราะว่า ถ้าตู้เล็กแล้ว ลมจะไม่พอนะครับห้องโดยสารใหญ่ นะครับข้อดีของตู้แขวนก็ประมาณอย่างนี้เนาะ นี่คือ สิ่งที่เราจะ ดำเนินการต่อนะครับ ให้มันดูเรียบร้อยนะครับ ถึงเรื่องระบบความเรียบร้อยเนาะ เออ ระบบแอร์ระบบพวกเนี้ยเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนคันนี้ก็ สุดท้ายก็ทิ้งนะครับเดี๋ยวหาซื้อคันใหม่มาเป็นซากไปต่อไม่ได้นะครับ ดับเบิลยู หนึ่ง สาม คันนี้ผุเยอะ เออไม่ว่ากัน สบายๆนะครับ ท่านใดที่ใจร้อนก็เย็นๆนิดนึงนะครับส่วนเครื่องยนต์ก็ ติดนะครับเดินเบาเข้าระบบกล่อง ระบบกล่อง เข้ากล่องเข้าระบบ เต็มที่นะครับ เป็นเหตุการณ์ปกตินะครับ ตอนนี้ติดเครื่องก็ติดแอร์เปิดแอร์ก็นิ่งนะครับ เครื่องนิ่งแอร์นิ่ง นะครับ ขอบคุณมากครับที่ท่านไว้วางใจในการบริการของเรา ก็ทำให้เบ็ดเสร็จจบที่เดียวครับผม ขอบคุณมากครับ งานวางตอนนี้ก็เงียบๆนะครับเงียบๆเลยมีแต่งาน standard เดิมๆที่ทำกันอยู่เนาะ ไม่มีงานวาง เพราะว่าด้วยเครื่องแพงด้วย แล้วก็ ชั่วโมงนี้ก็ น่าจะวางจนอิ่มตัวแล้วครับก็เลยไม่ค่อยมีใครมาเปลี่ยนเนาะเก็บงานเดิมๆกันไว้ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ